ให้ประสูติในตระกูลของพระนางตามประเพณีนิยมสมัยนั้น ประเพณีนิยมของชาวอินเดียเมื่อครั้งพุทธกาลตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาหรือแม้ว่าในปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ ก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยเมื่อตั้งครรภ์เนี่ย จวนจะคลอดเนี่ย จะต้องกลับไปคลอด ที่บ้านเดิมที่เมืองเดิม ที่อยู่เดิมของตัวเอง แล้วก็ พระนางมหามายาเทวีก็เช่นเดียวกันก็ยังถือประเพณีเดิมเอาไว้อยู่ในสมัยนั้นก็คือ ต้องกลับไปประสูติ ที่ตระกูลเดิม พระเทวีเสด็จออกจากกรุงกบิลพัส พร้อมด้วย ข้าราชบริพารในเวลาเช้าของวันเพ็ญเดือน6วันเพ็ญเดือน6คือ15ค่ำเดือน6นะคุณโยมนะ ก่อนพุทธศักราช80ปี เมื่อ ขบวนเสด็จผ่านมาถึงสวนลุมพินี สวนลุมพินีอยู่ที่ไหน ถึงสวนลุมพินี สวนลุมพินีนั้นอยู่กึ่งกลาง ระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะ ติดต่อกัน พระนาง อยู่ระหว่างกึ่งกลางเลยนะ ทรงเสด็จไปอยู่ระหว่างกึ่งกลางของกรุงกบิลพัสและเทวทหะนะ พระองค์ก็ทรงมี พระประสงค์จะประพาสอุทยานพอเสด็จผ่านไป เห็นอุทยานตรงนี้สวยมากเรียกว่าสวนลุมพินี พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเรามีความต้องการที่จะ เที่ยวอุทยานแห่งนี้คือมันสวยงามมันร่มรื่นมันมีเสียงนกมันมีเสียงน้ำมันมีเสียงธรรมชาติ มันมีความร่มรื่นน่าอยู่มากนะ ถ้าได้เข้าไปเที่ยวไปดูไปชมตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่มีความสุขมากๆเลย เหล่าข้าราชบริพารจึง เชิญเสด็จแวะ พระองค์ ทรงพักผ่อนอิริยาบถ ที่สวนลุมพินีนี้ได้ เดี๋ยวข้าพระองค์จะทั้งหลายนี่เหล่าทหารข้าราชบริพารจะเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยพระองค์ทรง ประทับนั่งพักที่ ใต้ต้นไม้ที่ชื่อว่า ต้นสาละ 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 ที่อินเดียกับต้นสาละที่ประเทศไทยนี่ไม่เหมือนกันนะโยม ไม่เหมือนกันนะต้นสาละนะ แต่ว่าประเทศไทยเรียกว่าต้นสาละจะมีลูกแล้วก็จะมีดอกใช่ไหม แต่ที่อินเดียเนี่ยมันจะไม่เหมือนแบบนี้นะแต่เรียกว่าสาละเหมือนกัน ขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่สวนลุมพินีนั้นเนี่ย พระองค์ก็ ทรง ประชวรพระครรภ์ก็คือ เจ็บท้อง เจ็บท้อง คลอด เจ็บท้องคลอด แล้วขณะที่ประทับอยู่ที่สวนลุมพินีเนี่ยพระองค์ก็ได้ประสูติพระโอรสอยู่ตรงนั้น ประสูติใต้ต้นสาละอยู่ตรงนั้นเลยนะ เพราะว่าพระองค์ ทรงตรัสว่า เรามีความประสงค์จะ พักอยู่ตรงนี้ จะนั่งพักอยู่ตรงนี้อย่างมีความสุขหรือว่าบรรยากาศมันดีเหลือเกินแล้วพระองค์ก็ ทรง คลอดยังไม่ถึง ตระกูลยังไม่ถึงที่อยู่เดิมของพระองค์เลยนะ พระนางมหามายาเทวีเนี่ย ได้คลอดอยู่ระหว่างเมืองกบิลพัสและเทวทหะต่อกัน คลอดอยู่ที่สวนลุมพินีประสูตินะประสูติพระโอรส ภายใต้ ต้นสาละ เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะทราบข่าว จึง ตรัสสั่งให้เชิญเสด็จ กลับคืนสู่กรุงกบิลพัสโดยด่วนเลย นะไม่มีถึงกรุงเทวทหะ ปรากฏว่าข่าวการประสูติแพร่ไปถึงอสิตดาบส อสิตดาบส เนี่ยอสิตดาบส ซึ่งเป็นผู้อาศัยอยู่ในอาสม เชิงเขาหิมาลัย เชิงเขาหิมาลัย เขาหิมาลัยในปัจจุบันนี้เทือกเขาหิมาลัยก็คือ อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียหรืออยู่ในเขตพื้นที่ประเทศเนปาลนะคุณโยมนะ ซึ่งดาบสท่านนี้มีความคุ้นเคยกับราชสำนักของพระเจ้าสุทโธทนะเป็นอย่างมาก พอทราบข่าวการประสูติของพระราชกุมาร ดาบสจึง รีบลงจากเขา อาสาเข้าไปเยี่ยม เข้าไปเยี่ยม เป็นดาบสคนแรกที่เข้าไปเยี่ยมเลย แล้วอสิตดาบสเนี่ย มีความรู้ เกี่ยวกับการ ทำนายมหาปุริสะ ลักษณะหรือการทำนายมหาบุรุษคำว่ามหาบุรุษก็คือ บุรุษผู้ยอดเยี่ยม บุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่บุรุษธรรมดา พอเห็นพระราชกุมาร ปุ๊บ รู้ทันทีทราบทันที แล้วก็ทำนายทายทักได้ทันทีว่า ราชกุมารผู้นี้เนี่ย ในอนาคตจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงกล่าวพยากรณ์ว่า นะกล่าวพยากรณ์ว่า นี่คือผู้ที่จะตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม นี่ จึงกล่าวพยากรณ์ว่า พระราชกุมารนี้จักบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ เห็นแจ้งพระนิพพาน อันบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ทรงหวังประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก จะประกาศธรรมจักรคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พรหมจรรย์ของพระกุมารนี้ จักแพร่หลาย ก็คือศาสนาของกุมารนี้เนี่ย ถ้าเป็นมหาบุรุษและจักตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็คือเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า นะผู้ตรัสรู้เองโดยชอบนี่นะ แล้วจักบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ แล้วก็จักเห็นแจ้งซึ่งพระนิพพาน เป็นอันบริสุทธิ์ที่หายากอย่างยิ่ง เมื่อตรัสรู้แล้วจักหวังประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก จักประกาศธรรมจักรคือวงล้อแห่งธรรม ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ แล้วก็ศาสนา ของพระกุมารนี้จักแพร่หลายในอนาคตการ เห็นไหม ก็เหมือนปัจจุบันนี้ ศาสนาองค์สมณโคดมคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แผ่กระจายไปทั่วโลกนะคุณโยมนะ แล้วอสิตดาบสก็ก้มลงกราบแทบพระบาทของพระกุมาร พระเจ้าสุทโธทนะซึ่งเป็นพระราชบิดา ทรงทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์นี้ แล้วก็รู้สึกอัศจรรย์ ด้วยความปีติคือปลาบปลื้มมากเพราะว่าอสิตดาบสนี่ถือว่าเป็นครูเป็นดาบสที่ทุกคนนับถือเคารพนับถือทุกคนต้องกราบไหว้ แต่ครั้งนี้เห็นอสิตดาบส กราบไหว้เคารพนับถือ พระราชกุมารนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง อัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ถึงกับสุดพระองค์ เห็นอสิตดาบส กราบลงแทบพระบาทของกุมารนี้แล้วเนี่ย <coughs> องค์พระเจ้าสุทโธทนะ ถึงกับสุดพระองค์อภิวาท พระราชกุมารตามอย่างดาบสโดยอัตโนมัติเลย องค์ดาบสหรือพระฤาษีดาบสที่อสิตดาบสเนี่ย ก้มลงกราบ พระราชกุมาร โดยอัตโนมัติเลยนะ ก็คือพระเจ้าสุทโธทนะพระราชบิดาก็ต้อง ลงก้มลงกราบ เช่นเดียวกัน นะเป็นเหตุอัศจรรย์มากๆ ทีนี้เมื่อ พระราชกุมาร ประสูติได้5 วัน มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ประสูติได้5 วัน ประสูติได้5 วัน มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ประสูติได้5 วันนะ พระเจ้าสุทโธทนะเนี่ย ทรงโปรดให้มีการประกอบพิธี พิเศษ เฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการรับขวัญ และถือโอกาส ประสูติได้5 วันเนี่ย จักได้ ขนานพระนาม ของพระราชกุมารนี้ด้วยยังไม่มีชื่อ เชิญพราหมณ์มาทั้งหมด108 คนเลยนะ เชิญพราหมณ์108เนี่ย ขนานพระนาม ขนานพระนามแล้วก็เชิญพราหมณ์108พราหมณ์108นี่ไม่ใช่พราหมณ์ธรรมดาแต่เป็นพราหมณ์ที่ สำเร็จการศึกษาในระดับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ ผู้เชี่ยวชาญอะไรรู้ไหมไตรเพท ศึกษาคัมภีร์3 หมวด3 หมู่อย่างเชี่ยวชาญ มาบริโภค ภัตตาหารด้วย